กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะวันนี้ก็อยู่กับเกม Summoner นะ Legend นะฮะเกมใหม่มาแนะนำนะผมโหลดใน store ไทยนะฮะพิมพ์ชื่อเกมนี้แล้วก็ไปพิมพ์ใน store ไทยโหลดได้เลยนะผมเกมนี้ก็จะเป็นเกม Idle นะ Idle เหมือน turn-based นะฮะภาพ โอเคนะแล้วก็ระบบต่างๆมีมากนะฮะเดี๋ยวผมให้ไปดูเกมก่อนสักรอบหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยมาอธิบายระบบต่างๆนะอีกรอบหนึ่งนะครับผม gameplay ก็แรกๆเราต้องเล่นแบบว่าเปิดระบบหลายๆด่านก่อนนะฮะ พอเปิดระบบหลายๆด่านมันก็จะมีอะไรแบบ ขึ้นมาเรื่อยๆให้เราทำนะผม นี่ผมก็ เล่นมาถึงนี้แล้วนะฮะก็ไม่ผ่านนะฮะ ถ้าไม่ผ่านเราก็สามารถ ไปอัปเกรดตัวละครได้ต่างๆนานานะครับผมมาดูระบบ gameplay ก่อนนะครับผม ระบบ gameplay ก็อย่างนี้เลยนะฮะเป็นตัวรูป SD นะฮะ ระดับ rank S นะฮะจะต่ำสุดแล้วก็เป็น SS แล้วก็เป็นระดับ SSS 3 ตัวนะฮะสูงสุดนะฮะ อันนี้ก็ระบบ auto ไปได้เลยนะฮะ เราจะเล่นมือก็กดตรงนี้ใช้ skill เองได้นะผม ดูจังหวะให้ดีว่า ใช้ skill ตอนไหนนะครับผม พอเปิดระบบเยอะๆมันก็ จะมีระบบตรงนั้นเปิดมาตรงนี้เปิดมาตรงนั้นเปิดมานะระบบต่างๆก็เยอะนะ ระบบอัปเกรดตัวละครก็ง่ายนะครับผมใช้เงินอย่างเดียวนะฮะ นี่ฮะระบบ gameplay นะผมคร่าวๆเลยนะผม ดูกันอีกสักตอนนะฮะ คือระบบ gameplay ก็เป็นประมาณนี้นะฮะแต่อนาคตอาจจะ มันสามารถกวาดล้างได้นะนี่สมมติเราผ่าน3ดาวแล้วใช่ไหมครับผม นี่ รับของตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ สามารถกวาดล้างได้เห็นไหมครับผมเนี่ยกวาดล้าง1ครั้งนะฮะหรือจะกวาดล้าง9ครั้งเลยก็ได้กดตรงนี้นะฮะ ด่านนี้จะกวาดล้างได้ด่านละ9ครั้งนะผมก็กวาดล้างไปอย่างนี้ได้เลยนะถ้าผ่าน3ดาวเลเวลก็อัพแล้วนะครับผมเนาะ มาดู gameplay นะครับผมนี่ เราจะใช้ skill อัตโนมัติก็ได้นะใช้เล่นเองก็ได้นะผม ซึ่งมันเพิ่งเปิดมาเมื่อวานนี้นะฮะผมก็ได้ทดลองเล่นไปแล้วนะฮะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดีนะผมสำหรับ สายคนขี้เบื่อเกมนะก็ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะก็เกมนี้เลยครับตอบโจทย์อยู่นะฮะ โหลดใน store ไทยเลยนะผมนี่ฮะ ระบบ gameplay ถ้าด่านยากหน่อยที่ผมไม่ผ่านก็ด่านนี้แหละนะฮะ ถ้าเราไม่ผ่านเราก็ไปอัปเกรดตัวละครได้นะฮะ ผมจะพาไปดูว่าอัปเกรดยังไงนะฮะ ตัวนี้นะฮะจะมีโล่กลางด้วยนะผม นี่ใช้ skill ให้ถูกจังหวะนะผม ถ้ากด auto บางทีมันจะไม่ผ่านนะบางทีเราใช้ skill ไม่ถูกจังหวะนะ เพราะมัน auto เองอะเนาะ ก็แจกเยอะนะฮะแต่ว่าเพชรแจกน้อยหน่อยนะฮะ เพชรจะเปิดตัวฮีโร่นี่11ตัวนี่11ครั้งหรือ10ครั้งเนี่ยใช้เยอะเหมือนกันนะ 2,000 กว่าเพชร เนี่ยพอด่านนี้เราไม่ผ่านใช่ไหมครับผม ด่านไม่ผ่านแล้วเราก็กลับไปที่ หน้าหลักเลยครับผม ตอนนี้มาระบบนี่ฮะระบบ ตรงนี้นะฮะกดตรงรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ จะเป็นฮีโร่ของเรานะครับผม นี่เราจะอัพอะไรบ้างนะผมจะอธิบายให้ฟังว่า นี่ฮะมันมีระบบ reset ตัวละครด้วยนะครับผมนี่ reset ตัวละครทิ้งไปนะฮะ ก็จะ ทุกอย่างมันจะใหม่หมดเลยเนาะก็กดตรงนี้คลิกอัปเดตไปเลยนะผม เลเวลก็จะเพิ่มขึ้นมาอัตโนมัติ20แล้วนะฮะ ชุดอาวุธแล้วก็ต้องอัปเดตตรงนี้นะใช้เงินนะนี่ นะใช้เงินอัพตรงนี้ง่ายๆนะ ดูเอาว่าเราจะเอาตัวไหนที่เน้นที่เราเก่งๆที่สุดอะไรเงี้ยไว้ใช้ แล้วก็ทำการอัปเกรดมันไปนะผม อันนี้เป็น EVO นะฮะ EVO ก็มีพวกนี้ครบปุ๊บก็สามารถ EVO ตัวละครได้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็น EVO ระดับขั้นอาวุธด้วยนะ ตอนนี้ มันจะมีอัปเดต skill นะฮะตรงนี้ก็จะมีอัปเดต skill เห็นไหมครับผมใช้เงินอย่างเดียวนะฮะตอนแรกเงินมีเป็นแสนนะผมก็อัปเดต ไปเยอะแล้วนะฮะก็อยากให้มันเก่งอะไรก็อัพอันนั้นไปเยอะๆนะครับผม นี่ฮะ มันจะ เก่งตามเลเวลเราเลยนะถึงเลเวล20ก็20ไปนะผม หมดแล้วกู อันนี้ก็จะเป็น gem นะฮะคือใส่เหมือนพวก rune นะฮะ นี่ แต่ตอนนี้เราไม่มี rune นะฮะยังใส่ไม่ได้ต้องปลดล็อกไปสักระยะหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะฮะนี่ แต่มันใส่ได้3ช่องนะฮะ น่าจะเป็นอาวุธอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วอันนี้เป็น ability เนาะ เนี่ยมันจะ quick evo ได้ด้วยนะ ถ้ามีเศษตัวละครตรงนี้เต็มก็ enchant ได้นะผมเนาะ นี่ฮะตรงนี้ ถ้า reset ก็ reset ตรงนี้ได้นะ reset ใหม่เลยก็ใส่ของใหม่นะครับผม ไปนะฮะ อันตรงนี้ระบบก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มีแต่เลเวลที่ต้องอัพนะแต่ว่าเงินหมดถ้าเงินหมดเราก็ไปกวาดล้างเอาเพชรซื้อนี่พลังงานเราไปกวาดล้างนะผม อย่างนี้เงินหมดแล้วก็ เนี่ยอัพได้แค่เลเวล16เองนะฮะ ก็มาอัพได้นะ อีโวอาวุธได้นะผมเนี่ยจากอันนี้เป็นกอส แบบนี้อะไรเงี้ยหา ค้อนมันจะบอกว่าไปเล่นด่านไหนด่านไหนนะผมเนาะ ตอนนี้ค้อนเรายังไม่เปิดด่านนะฮะ ก็ไปดู gameplay คร่าวๆต่ออีกก็ไปดูระบบอีกนะฮะ ระบบเปิดกาชานะตรงนี้นะฮะนี่ฮะ เนี่ย2,700นะฮะถึงจะได้นะเก็บยากมากนะฮะ แล้วก่อนจะเราดูว่ากาชามีตัวอะไรบ้างกดตรงนี้ได้นะผม นี่ฮะ เพียบเลยนะฮะตัวละครเยอะมากนะฮะระดับ S S นะ S 3ตัวนะฮะ นี่ฮะ จะเปิดแพ็คไหนยังไงนะฮะ จะเอาไงนะแล้วแต่เรานะผม นี่ฮะ แล้วก็ระบบตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดกาชาให้ดูเลยนะฮะ ผมว่าก็ไม่เกลือนะตัวละครเนี่ยเห็นไหม
Sounds like a plan.
ระดับ SS นะฮะเรามาปั้นเองก็เท่ดีอยู่นะเนี่ยนะผม เผยตัวโอ้โหได้ตัวระดับ S <laughs> ที่เป็นหัวหน้าบอสตะกี้นะผมนะ แต่ skill อาจจะดีก็แตกต่างกันก็ได้เนาะ ทีนี้พอระบบ reset นะเราได้ตัวใหม่มาทีนี้เราอยาก reset อันนี้คือเป็นของนะที่รับนะ รับไปเลยนะผมเนี่ย แดงๆเนี่ยรับให้หมดนะฮะ ทีนี้ ผมลอง reset ตัวนี้ดูนะฮะ ผมว่าตัวนี้ โอเคอยู่นะ reset ตัวนี้ออกไปนะฮะ ปึ๊บ เห็นไหม ได้ของมาทุกอย่างมามันก็จะเป็นเลเวล1เหมือนเดิมนะตอนนี้เราก็จะไปอัพตัวนี้แทนนะที่ได้มาใหม่นะฮะ ระดับ SS นะฮะสายแท้ง นะอุปกรณ์มันสีฟ้าหมดเลยด้วยนะครับผมก็อัปเกรดเลเวลให้สุดไปเลยนะครับผม อันนี้ก็บวก เห็นไหมเงินเราจะได้กลับมาคืนนะ เนี่ยมันสะดวกตรงที่ว่ามันมี reset ตัวละครได้ครับ เราไม่ต้องการเล่นตัวนี้แล้วเราก็มาเล่นตัวนี้แทนได้นะเห็นไหม แจ๋วไหมครับผม เยี่ยมเลยนะฮะ อยากจะ reset ตัวนี้ก็ได้นะ18นี่นะผมก็ ค่อยว่ากันนะฮะ อ่ะไปลุยต่อเดี๋ยวจะผ่านไหมนะผม อันนี้ก็เป็นของอีเวนต์นะฮะเราจะแจกตามแบบว่า อันนี้แจกเศษตัวละครด้วยเนาะ เล่นไปสักระยะมันจะอันนี้เป็นพรีเมียมนะฮะ พรีเมียม มีหลายอันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบแจกของต่างๆนะฮะก็กดเข้าไปดูได้นะไม่ยากนะฮะอันนี้7วันนะฮะ7วันจะได้อะไรบ้างนะฮะ ระบบ shop ก็เพิ่งเปิดนะผมเนี่ยระบบ shop สามารถใช้เพชรซื้อตัวละครตัวนี้ได้นะเศษมานะ ซื้อ1เศษต่อ160นี่แพงมากนะผม นี่ไงค้อนเราได้แล้วนะฮะ ถ้าจะไปเอาอีโวก็ได้นะค้อน อันนี้ก็เป็น shop เอาอาวุธนะฮะใช้แต้มไหนซื้อนะเดี๋ยว arena ก็จะมีด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไป ลองเล่นตัวใหม่ดูนะครับผม ว่าจะผ่านไหมนะผม เอ้ยลืมเปลี่ยนตัวละคร เดี๋ยว นี่ เข้าใหม่เข้าใหม่ อย่าลืมมาตัวละครลงด้วยนะเอ้ยตามจริงผมไม่ต้อง reset ก็ได้เนี่ยเอาตัวละครลงเพิ่มก็ได้นี่เห็นไหม
Sounds like a plan.
ไม่เป็นไรเอาเลเวล1ไปลองเชิญก่อน นี่ฮะแท้งตัวใหม่ของผม แท้งตัวเก่ามันบางไปนะผมระดับ S อันนี้เป็นระดับ SS น่าจะดีขึ้นนะ นินจาก็แยกล่างครับผม ลืมบอกไปมีอัปเดต skill ด้วยนะ อัปเดต skill ด้วยเงินนะผมง่ายๆ แต่ขาดตรงที่เงินเรานี่แหละนะเราต้องกวาดล้างหาเงินเยอะๆ ติด stun ด้วยนะแทงตัวใหม่ผม เฮ้ยผ่านว่ะ นี่ฮะผ่านเพราะแท้งตัวใหม่นะมี stun นะฮะ ผ่านนะผม นะได้เศษอาวุธมานะฮะ นี่ผมลืมบอกไปว่า มีการอัปเดต skill ด้วยนะกดตรงนี้ลงมานะผม นี่ skill ของฮีโร่ตัวนี้ดูตรงนี้ครับว่า skill นะฮะบวกเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องอ่านดูว่า skill เนี่ย นะ skill ตัวไหนที่แปลแล้วโดนใจเรานะฮะแล้วก็เอาตรงนั้นแหละนะ นี่อัพไปสัก15 11นะฮะ กด confirm ต่อได้นะครับผม หมดเกลี้ยงแล้วฮะของ <laughs> gem นี่เดี๋ยวมันจะใส่นะฮะใส่แล้วเพิ่ม แต่ตอนนี้ยังไม่มีใส่นะฮะ ก็ระบบมันเยอะแยะนะมีระบบตี arena ตีบอสใหญ่นะ raid boss อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะอันนี้ก็ยังไม่เปิดหอคอยนะ นี่พยายามเปิดผมก็เล่นถึงด่าน4นะครับผมนะ มันก็น่าเล่นนะฮะน่าสนุกมากนะผม ใครสนใจนะฮะมาโหลดได้เลยนะใน store ไทยนะผมนะแล้วก็ฝากช่อง mtogame ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะช่วงนี้ช่องผมก็ยังไม่มีเกมอะไรที่ลงช่องเยอะๆหน่อยนะฮะ รอเกมอยู่หลายเกมเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นหลักๆ Skylander นะฮะ Lord of Hero อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมี Ragnarok ด้วยนะช่องของผมนะ Ragnarok Generation X นะฮะเดี๋ยวจะมีเอามาลงช่องเล่นกันด้วยนะผมยังไงก็ติดตามช่องผมได้นะ กดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยจะแนะนำคลิปใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเกมนอกเกมในนะฮะผมจะมานำเสนอเรื่อยๆนะสำหรับเกมใหม่ๆนะผมนะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอะไรเงี้ย อังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย closed beta open beta เดี๋ยวผมเปิดพยายามเอาบรรยากาศเกมมาให้เล่นมาให้ดูกันประจำนะครับผมเนาะ ไงก็ติดตามด้วยแล้วก็ Skylander เดือนมีนานะฮะ จะอัปเดตใหญ่นะฮะมีระบบ กิลแล้วนะฮะระบบกิล PVP ตีระหว่างกิลกันนะระบบต่อสู้ระหว่างกิลนะฮะ ก็ใคร ยังเล่นอยู่ก็ ทำทีมไว้นะฮะยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะ จะมีระบบ guild war ระบบกวาดล้างนะ Skylander นะระบบต่างๆมากมายนะ เงินจะหาได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะ ก็จะมี auto ไอตัวฮีโร่ประจำเกาะเราจะไปหาของได้เยอะขึ้นด้วยนะผม เห็นไหมฮะพอได้ตัวละครใหม่ผมแม่งแข็งแกร่งเลยนะฮะนี่ตัวแท้งนี่มันโคตรดีอ่ะนะครับโชคดีเปิดได้เลยนะครับผม จะใช้ Facebook กับ Google ก็ได้นะผมนะ โหโดนสาปเป็นหินนะฮะผม มันจะมี passive มันจะมีอะไรด้วยนะเกาะตรงเกาะแตกมีโล่นะโล่ก็ได้จากตัวเนี่ยนะ ไอ้นักสู้ตัวจีนผมเนี่ยเห็นไหม SS ขอบฟ้าซ้ายมือสุดเนี่ย มันจะมี SS ขอบ ธรรมดาขอบฟ้าขอบม่วงขอบเขียวด้วยนะ ดูดีๆนะผมขอบฟ้าอุปกรณ์ก็จะดีหน่อยนะผม นี่เห็นไหม ผ่าน ง่ายๆฮะเล่นได้เพลินๆนะใครที่จำเจเกมเก่าๆก็ลองมาท้าทายกับเกมใหม่ๆนะผ่านด่านยังไงนะฮะ อย่างน้อยก็กวาดล้างได้นะ3ดาวแล้วก็หาอุปกรณ์จากด่านนั้นนะต้องการอะไรนะฮะ แล้วก็เอาไปครับตกแต่งตัวละคร reset ตัวละครทิ้งได้ถ้าเราไม่ต้องการนะฮะ ตามจริงผมต้อง reset ตัวผู้หญิงออกเนี่ยมันเป็นขอบขาวนะไม่ค่อยเก่ง เนี่ยผมชอบแท้งตัวใหม่มากครับผม โจมตีหมู่ stun หมู่ด้วยนะ ต้องหาแท้งมายืนคู่มันสักตัวหนึ่งช่วยกันแท้งนะผม เห็นไหมครับผมผ่านสบายๆนะ แล้วก็ดูได้ว่าตัวไหนที่ทำ damage ได้มากที่สุดเนี่ยเห็นไหม ว้าวตัวนี้ ทำ damage น้อยกว่าตัวผู้หญิงอีกนะฮะ นินจาเนี่ยกากไปเลยนะผม สมมุติ เราก็มีเงินเยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็ออกไปได้หรือจะกวาดล้างตรงนี้ก็ได้ไหม กวาดล้างเห็นไหมพลังงานตรงนี้มันจะลดลงไปนะ เนี่ยกวาดล้างหาเงิน หาอาวุธนะที่เราต้องการก็ได้นะเอาไว้ครับ นี่ ได้เพชร1,000นะไปสุ่มต่อนะฮะ ไปหาสุ่มกระชาต่อดีกว่า เดี๋ยว ตีอาวุธนะมันมีตีอาวุธอยู่นะ ไม่ใช่สิอันไหนวะ อันไหนวะที่มันตีอาวุธนะ อัปเกรด เฮ้ยมัน จะเขียนว่า evo ก่อนนะผมเดี๋ยวนะ หมดแล้ว นี่ level max แล้ว นี่ฮะใส่อาวุธใหม่ได้นะถ้ามีอาวุธใหม่จะใส่ใหม่ได้นะที่มันดีกว่าเก่านะผม นี่ฮะ แต่เราต้องมาอัปเกรดนะฮะ นี่ฮะมันจะ evo ได้ถ้าเรามี ผมซื้อตั๋วคอนมาแล้วนะ นี่ต้องหาตั๋วพวกนี้มา evo ต่อนะ ผมซื้อตั๋วคอนมาแล้วไปไหนไม่รู้นะตั๋วคอนผม ไม่เป็นไรเอานี้ไปก่อนนะฮะ อัปเกรดไปก่อน อ้าวเงินหมดนะครับผมขออภัยด้วยนะก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะพัฒนาตัวละครเราไปนะฮะ แล้วก็มาเปิดกระชาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวครบเวลามัน cooldown เนี่ยมันจะให้เปิดกระชาด้วยเรื่อยๆนะครับผม มีอยู่1,000นะฮะ
往生際が良すぎんじゃないか。
เฮ้ยตัวระดับ S นะฮะ ขอบเขียวนะฮะ โอ้อันนี้เป็นเศษตัวละครนะผม ว้าวเฮ้ยตัวนี้แม่งเท่ดีว่ะ แจ๋วเลยนะครับผมขอบฟ้าด้วยนะ เดี๋ยวมาลองกันดู แต่ตังค์ไม่มีนะตังค์หมดเกลี้ยงนะ เปิดเรื่อยๆก็ได้นะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้นะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเพื่อนนะผมระบบเพื่อนอันนี้ก็เปิดเรื่อยๆแล้วก็ได้ตัวละครอยู่นะ เอามาใช้แก้ขัดไปก่อนนั้นให้ โอ้โหนี่ตัวละครซ้ำเอาไว้คราฟนะผม เศษ10นะฮะมีเศษ10นะฮะ ผมไปดูตัวใหม่ก่อนนะ นี่ฮะตัวใหม่เนี่ยธนูระดับ SS นะฮะ ไม่รู้จะมี ว้ายเราไป reset นินจาดีกว่าฮะนินจานี่เป็นกากนะผม reset ตรงนี้เลยครับผมแล้วกด confirm นะฮะ แล้วก็มาทุ่มเทให้กับตัวใหม่ของเรานะตัวนี้ Max Upgrade เฮ้ย ทำไมอัปเกรดอะไรไม่ได้อะ อ๋อเลเวลเต็มแล้ว เนี่ยเลเวลตรงนี้เต็มแล้วนะฮะ อ้าวตอนนี้ skill นะฮะแล้วก็ หาไปก่อนนะฮะสักนิดสักหน่อย ไปดู skill กันต่อนะฮะ อ้าวไม่ใช่ อันนี้ก็เดี๋ยวเปิดเลเวล14นะฮะบอส นี่ ก่อนเข้าก็เลือกตัวละครด้วยนะ นี่ฮะ
老当益壮。
อยู่แถวหลังเลยนะผม เดี๋ยวกดใช้ skill เองนะโอ้ยตัวนี้ก็ stun เราเหมือนกันนะผม นี่เพจ stun ก่อนแล้วผม ไปเตรียมตัวใช้ skill นะฮะ ถ้าเล่นมือต้องกดข้ามด่านเองนะนี่ใช้ skill ตัวใหม่นะผม โอ้ยยิงทะลุหลังเลยครับ โอ้ยไม่ผ่านแล้ว กดไม่ทันนะตายก่อน ต้องรีบกดนะ ไม่งั้นไม่ทันนะผมเกือบแพ้นะเนี่ย ทางที่ดี auto ดีกว่า <laughs> ไป เนี่ย auto ฮะเดี๋ยวยิงไม่ทัน โอ้โหยิงทะลุเลยนะครับผมเนี่ยทะลุแถวหลัง มันจะมี up skill ธรรมดา up skill ที่2 up skill ท่าไม่ตายที่3นะผมเนาะ เดี๋ยวหาตัวละครมาเปลี่ยนแทนผู้หญิงตัวนี้ นี่ระบบเกมนี้มันดีตรงที่ว่ามี reset ด้วยนะครับผมมันก็ทำให้เราอ่ะ เบื่อตัวนี้เราอยาก up ตัวนี้อะไรเงี้ยได้นะผมเนาะ ได้สบายนะ คือผมได้แท้งที่ดีอยู่แล้วด้วยเนาะแล้วก็มีตัวเนี้ยฮะตัว คนจีนเนี่ยนะเหมือนโจโฉเนี่ย คอยสร้าง barrier ด้วยนะแล้วก็ heal ด้วย แต่ถ้าเกมนี้หาตัว heal ได้จะดีมากนะผมว่า ถ้ามีตัว heal มันจะสามารถพาพยุงทีมไปได้ไกลๆนะ นี่ฮะ ไอตัวนี้เหมือนจี้กงนะสร้าง barrier เหมือนกัน โห ไอตัวใหม่แถวหลังตายก่อนเลยผม ไม่รู้โดนอะไร อันนี้เหมือนเพิ่ม buff โจมตีนะผมนี่ โอ้ยแทงเรียบร้อยแล้วผม ด่านนี้น่าจะไม่ผ่านแล้ว อุ้ยโอ้ล้มแน่ ถ้าไม่ผ่านแบบนี้เราก็ต้องไปอัพเกรดตัวละครเหมือนเดิมเนาะนี่มาท้าทายด่านนี้ใหม่นะฮะเอาละครับผม ก็หวังว่าจะสนุกกันนะสำหรับเกมนะฮะ แนะนำเกมใหม่แล้วมีโหมด Elite ด้วยนะแล้วก็มีเนี่ยเราต้องเก็บสะสมตัวละครเนี่ย มีอะไรก็รับไปนะฮะ เพชรก็ต้องเก็บไว้ใช้รีเอเนจีด้วยนะนี่ได้ความมา10 อันแล้วจะเพิ่มแบบ ครับอาวุธได้ด้วยอีโวอาวุธได้ด้วยนะให้เราใส่แบบอาวุธดีๆเนอะก็อีเวนต์ก็มารับของได้นะนี่ เศษตัวละครเฮ้ยมันแจก SS เลยนี่หว่า อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเหมือนไม่ได้สัมภาษณ์แล้วเนาะ อันนี้ก็กดเข้าดูเอานะอันไหนมีอะไรก็กดเข้าไปรับเอานะผมไงก็ เล่นได้เรื่อยๆใครชอบเกมแนวนี้ก็มาเล่นได้นะท้าทายเกมใหม่ๆเผื่อเกมเก่าๆก็เกมนี้แหละเหมาะที่สุดนะยังไงก็ฝากช่อง mtogame ด้วยนะก็จะมีข่าวเกมต่างๆนะมากมายแล้วก็เจอกันทุก stream นะทุก1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะ ยังไงก็เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอไปก่อนแล้วนะฮะเดี๋ยวมีเกมใหม่ๆมาแนะนำเรื่อยๆอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะก็เจอกันใหม่นะฮะสำหรับ เกมดีๆนะจะนำมานำเสนอเรื่อยๆนะยังไงก็สวัสดีครับ